พามาดูของดี นี่ ของดีของเด็ด เห็นไหม ปลวกปลวก พวกชาวเกษตรกรสำหรับเรา ชอบ อาหารไก่อาหารเป็ดเลยนะเนี่ย แต่เรา เอามาทำจุลินทรีย์จาวปลวก เห็นไหม ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่หรอก ขอดินนิดๆหน่อยๆพอ อันนี้มีปลวกมีปลวก เดี๋ยวนะ เห็นปลวกไหมมีปลวก นะ นี่คือปลวก เพราะฉะนั้นเราจะขอเขานิดๆหน่อยๆเอาไปทำจาวปลวก เอาไปทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะจ๊ะ ขอนิดๆหน่อยๆพอนะ เอากดไม่ติด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาทำ